โอ้ my god ปาดพี่น้อง พ่อเฮ็ดอีหยังนี่
โคลน
เฮ็ดหยังเกาะ
โคน
เฮ็ดโคน พี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ด <laughs> อาด ปาดมึงใหญ่บักคักเลย ปื๊ดดอกเดียวอิ่มเลยเดี๋ยวนี้ ติงก็เบิ่งเฮ็ด ติง อาดเดี๋ยวมาใส่บ่
เฮ็ดตีนแหก
แม่ ดอกนี้แม่
เฮ็ดตีนแหก
ใหญ่กว่าหัวแม่ข่อย <laughs> เทียบด้วยแม่ แม่ <laughs> ใหญ่กว่าหัวแม่ข่อยอีก เฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดตีนแหก
เฮ็ดตีนแหด แหดมันตรงเด้
ตีนแหกตีนไม่จนแหก
ตีนแหด เอาพ่อคือว่าเฮ็ดคน <laughs> มันเฮ็ดหยังกว่า เอามาตั้นเบิดอยู่เด้ ชอบไปหยังนี่ ฮะแม่
เรื่องกินมันกินได้เลยด้วยนี่แต่ว่าแม่ย่าน
ฮะ
เก็บให้ เจ้าของฟาร์มมาเก็บให้
เพิ่นกินอยู่บ่
เพิ่นบ่กินแล้ว
เอ้า
กินกินที่กันน่ะงานจิ๋วคนแล้วไปกิน
เฮาสิ ตายบ่พ่อ
ตาย
จักสิตายยามใด ตายอยู่จักสิตายยามใด
ตายอยู่แต่ว่าแม่นมื้อนี้ บ่แม่นมื้ออื่น อีกหลายปีอยู่ เอิด ป๊าด แม่นหยัง
แม่กิน
ปวดหัว
ได้หยังเนาะน่ะ ได้หยังมาขายจ้า
อืด คักขึ้นเนี่ยจ้ะเนาะ
ที่ว่าเพิ่นเอาเห็ดตีนแหกมา
ป๊าด ติ่งมานอนเทียบด้วยติ่ง ติ่ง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  ติ่งมานอนเทียบเนี่ยเร็ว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  ลุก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 อ่ามันมาเนี่ยแหนกเอามันมาเนี่ยแหนก เอา ทางนั้นก็เฮ็ด ทางนี้ก็เฮ็ด <laughs> ป๊าด
ได้มาใส่ครับเนี่ย
<laughs> เพื่อนเอาไงเพื่อนเอาจ้ะ มาขึ้นเนี่ยแต่
วางเกียร์ตั้มหมู
อยู่หม่องฟาร์มไหมจ้ะ
กินได้บ่ล่ะเนี่ย
เพิ่นว่ากินได้อยู่แต่แฮงขิวเพิ่นนะ
ตีแหกไหม
กินมันขิวบ่นะจ้ะ
มันยังแก่แล้วมันไม่กินมัน
โอ้มันก็แก่อีหลีเนาะ
ตายเลย
อันนี้ก็แก่แล้ว นี่บ่ทันแก่พี่น้อง บาด
นี่เลยเป็นตัวอย่าง
<laughs> เห็ดดึกดำบรรพ์ เทียบกับหัวคน
เอาไปเอาไปใส่ก้อนเห็ดหมูนั่นแหละก็ใต้ออกเห็ดเนาะ
ใส่หมวกได้เลยตัวนี้
ผมก็จะว่า
เอาไปเป็นหมอนเลย
แนกแนกเอาแขนมันเทียบกับอันนี้ดู
ก้อนใหญ่ดอกใหญ่ไปว่าหรอก
เบิ่ง <laughs> แขน ถอดแขนเลย เออไอ้ว่าได้ดอกเดียวอิ่ม ดอกเดียวอิ่ม กินได้สองเที่ยพุ่น ดอกเดียวกินได้สองเที่ย
มันเกิดยุคขวานมันเกิดยุดินเลยจะได้เนี่ย
ติงมันก็ดู
เกิดที่ดินทางต่ออ้อมต่อลงกวนเนี่ย
ติงมันเห็ด มึงเห็ดเห็ดเห็ดมึงเห็ดมึงเห็ด
กินได้อยู่ได้ว่าเตี้ย
อื้อ
นั่นเพิ่นก็กินนี่กันแหละแต่เพิ่นว่ามันขิวเพิ่นก็บ่อยาก
ติงเคยเห็นมั้ เห็ดใหญ่มากเลยเหมือนร่มเลยอะเป็นโฮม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 กันฝนกันฝน
เก็บให้เก็บให้
ติงติง
โอ้ยจะบ่ได้สิกินของมากก็ได้
มันมีห้อยแมงกินบ่นี่ สังเกตก็ดู
อ้อมต่อลงกวน
ฮะ
ตอนนี้กินดอกนี่ผมก็เต้
ไม่รู้อะ ถ้าแมงกินได้คนก็กินได้
แต่ว่างวดหนึ่งเพิ่นเอาไปแกงซีมแล้วเพิ่นหวานอยู่เด้ เพิ่นต้มนั่นออกกัน
ต้มน้ำต้มหมูน้ำ
จ้า ต้มแล้วก็แกงไหม
คือบ่เห็นห้อยแมงกินว่ะ มีแต่ห้อยถูกสัก
กินได้เลยเหรอ
ซีมน้ำเพิ่นเบิ่งออกเพิ่นหวานอยู่
ครับสวัสดีครับขอบคุณหลาย
จ้า
ไปไหมครับไปแล้วนะ
อุ้ยนี่ดิ
เอาไปแกงมา
ไปนะ
ห้อยแมงกินนะห้อยแมงกิน
เอาซุ่มหนึ่งเพิ่น เผาเลยเนี่ยเพิ่นย่าง
โอ
เดี๋ยว เดี๋ยว้ไปไหล
เพิ่นเพิ่นใส่เกียร์แล้วเพิ่นย่างพะนะ
เสียบยังมาเอาอีก
ๆอย่าเมาอยู่ก็ดี
เอา
เพิ่นว่ามันฉิวซื่อ ใส่เกียร์แล้ว
ครับขอบคุณหลาย
เหยียบเกียร์แล้วเพิ่นย่างเอาพะนะว่า
โอ้
แกงแกง
โอ้ย
ต้มน้ำบอกแกง
เฮ็ดไปบ่เป็นดอก
ต้มน้ำไม่พอเดี๋ยวพอสิแกงสู้กิน
<laughs> มันคือบ่กล้ากินแล้วบัด
จ้าพยายามจะประกาศ
มันกินอีหลีเจ้เดี๋ยวนี้
เอาข้าวสารใส่ตัวขันยามันเบียร์
โอ้
ข้าวสารใส่ขันมันเบียร์มันเป็นสีผู้สีม่วง
สีม่วง สีม่วง
พี่น้อง
จ้า
สูตร สูตรเช็ค สารพิษพื้นบ้าน บนบอกว่า ถ้าเวลาแกงให้เอาข้าวสารใส่น้ำ ใส่บ่ต้องหลายดอกหยิบมือหนึ่ง ต้มน้ำกัน ถ้าเขาเฮาเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูแสดงว่ามันตายเบี้ย ถ้ามันยังเป็นสีขาวอยู่แสดงว่ามันกินได้ โอเคปะ
บ่เบียร์หรอกมันกินยังไงก็เบียร์หรอกเพราะว่ามันบ่แม่นเห็ดเบียร์เนาะ
เออมันก็ใหญ่ตาย่านเว้ย แล้วมันเป็นกอเลยจิจุ โอ้ย
ไปบาท
เอ อหนักแท้หนักแท้โอ้ยหนัก ป้าดอุบาทอุบาย คนซ้อนมันเจ้าก็เห็นบ่มันเจ้าเห็นมันมันเจ้าก็เห็นมาก่อนมันข่อยบ่เคยเห็นมาก่อนมันเจ้าก็เห็นมันเจ้าบอกเนี่ยมันเห็ดอิหยัง เอ้า มันก็เห็นบอกเนี่ยเด้อ มันก็เห็น แต่ข่อยบ่เคยเห็น คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ผู้ใดรู้จัก ปื๊ด วันซ้อน โคตรเห็ด เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ก็ บ่เคยคิดว่าสิได้พ้อ เห็ดใหญ่ปานนี้ อืด ก็บ่มีฮอยแมงกินว่ะ
หาแม่งจอง
ฮอยแมงกอจอมีบ่
ฮะ
คือบ่มีฮอยแมงจอ คือบ่เห็น แม่นบ่ล่ะแม่ แม่นบ่ล่ะ
อืมแม่งต้น
บ่กล้ากินเด้
อืม กินไหม
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ถ้าจะกินอ่ะ
ถ้าพ้อข้อยคลิปหน้าแสดงว่าข้อยบ่ทันตาย <laughs> บ๊ายบาย